สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราก็ยังอยู่ที่บ้านหนองตาปู่อำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ วันนี้เรามาชมบอนสีเพิ่มเติมต่อจากคลิปเมื่อวานนะคะ เชิญชมไปด้วยกันเลยค่ะ
หนุมานเชิญธงโอ้ทำไมลายเขา
นี่คือหนุมานเชิญธง
สวยมากเลย
ตอนแรกเราบอกว่าเป็นสีดาปากแดงมันไม่ใช่ เราเห็นตั้งแต่ต้นเล็กแล้ว
โอ้โห
เราก็สงสัยแล้ว
สวยเนาะ
อันนี้ก็ถอดรูปรู้อยู่เนาะ
ค่ะงอท้องงอถอดรูป
อันนี้ก็บับเบิ้ลแดง อันนี้ก็เป็นปาเต๊ะ
ปาติ
ค่ะ
คล้ายๆกันเนาะอันนี้เนาะอันนี้คือ
อันนี้จะเป็นเทพพิรุณหรือเพชรพิรุณนั่นแหละค่ะ
เพชรพิรุณ
นั่นก็หงเหิน
อันนี้นะ
อันนั้นไก่
เหิน ไก่อะไรเนี่ย
มเหสวนก็มีนะคะ350
โอ้ไก่มเหศวร
ค่ะ
แต่ว่าส่วนมากไม่ค่อยเห็นหรอกไก่เห็นแต่สามไก่
ไก่นานๆจะเจอเพราะว่าไก่ตัวนี้มันมีราคาหน่อยค่ะ ไก่มเหสวนแพงค่ะ
แพงใช่ไหม ต้นเล็กเขาอยู่ที่เท่าไหร่ไก่มเหศวร
อยู่ที่ 350
อืม
อันนี้ก็คือ
นี่ไก่แก้วตัวงามนะ
ค่ะ ขุนพลอาสาออกศึกก็มี
อืม
อันนี้ก็ประมาณ300อันนั้นเป็นสีวีรัมเขียวนะคะ
ไหนคะ
นี่ ไม่ใช่
อันนี้ต้นใหญ่ใหญ่
ต้นใหญ่แม่พันธุ์นี่พันกว่า แต่ว่าอันนั้น 800
อือฮึ นี่เขียวใช่ไหมคะ
ใช่ แต่ว่าไม่ตัวนั้นไม่ตั้งฟอร์มแม่
จ้างฟอร์มแม่
จะได้ขายแค่พวกนี้นะคะ800
อ๋ออันตัวนี้ใช่ไหม
ขายไปเยอะแล้วมันหมดแล้วค่ะ ก็เลยเอาเก็บไว้
เออ โอ้โห
อันนั้นคือผีเสื้อสมุทร
นาง อะไรนี่
หงเหินใช่ไหมไหน
อ๋อหง โอ้ยตาลายเป็นนางหงเหินอะ
อันนั้นก็เป็นพญาพันวัง
หงเหิน
อันเดียวกันค่ะ แต่อันนี้เป็นฟอร์มก่อ
อ๋อ
อันนี้มันจะใหญ่
อืม โอ้เขากำลังแตกเยอะเลยนะ
อันนี้เป็น ฮกหลงขาวแต่เขายังไม่กัดค่ะเดี๋ยวก็กัด
ไหนคะอ๋อตัวนี้
ฮกหลงขาว
อืม โห สวยมาก
ก็มีศรีมหาโพธิ์นั่นไงกำลังออกกำลังดังอยู่นะ
ศรีมหาโพธิ์
ค่ะศรีมหาโพธิ์
ต้นเท่าไหร่คะน่ะ
ต้นนั้น1,000 กว่าบาทนะคะ
ไม่
โอ
ไม่ถูกนะ
้ พันกว่าบาท
ไม่ถูกนะ
ศรีมหาโพธิ์น่ะ
กำลังมาใช่ไหม
แพงนะ
มาเลยล่ะค่ะกำลังมา
นี่ไงไทยนิยมกับ นี่ไทยนิยม
อันนั้นก็คือ นางวาลีนะ
ไหนคะ
ได้ข้อสรุปแล้วว่าเป็นนางวาลี
เน่า
อันนี้ก็ดาวเพียงดิน ดาวเพียงดินเขากัดมาเห็นไหม
ที่ มีแต้มแต้มนี่บอก
ใบนี้กัดอย่างมากเลย
สวยดาวเพียงดินค่ะ
เนี่ย กัดสวยมาก
ดาวเพียงดินเนี่ยดูที่ไหนมันก็
อันนี้เป็น
สวยอะดาวเพียงดิน
เขาว่าสุโขทัยสองแต่ฉันว่ามันเป็นลูกของทศกัณฐ์ เนี่ย สวยมาก กัดแดงเลยพอดี
แล้วทศกัณฐ์มีไหม
ทศกัณฐ์เบบีอยู่มีอยู่ตู้นั้น
อ่ะต้นเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูทศกัณฐ์
ไม่มีต้นแม่เนี่ยยังไม่กัดดี แต่ว่าลูกเนี่ยมีอยู่ แต่ว่า
ขอดูลูกนั่นแหละ
ลูกมันเล็ก
เหรอ
เล็กเบบีอยู่เพิ่งแกะตาเขา
อืม
อันนี้คือไก่แต่ถ้าจะได้ตอนนี้ก็คือมีไก่
อืม
ชายชนที่เป็นแต้มแดงไปเลยเนี่ยเขาเอาไปหมดแล้วตั้งแต่อาจารย์ว่าจะมาเอา
โอ้
คราวนี้ มันก็เหลือที่เราไปลุ้นเอาแต่ว่ามันมีจุดแล้ว แต่มันก็ยังเล็กอยู่
อ่า
พวกไอ้ที่ออก
เอ๊ะที่ไปลุ้นน่ะเท่าไหร่
ที่แรกเนี่ยที่อาจารย์ว่าจะเอาเนี่ยตอนนั้นให้แค่400เนาะ
อ่า
อาจารย์ไม่เอาคราวนี้พอมาปุ๊บมันแดงโอบหมดเลย
มันมันออกแดงไหม โอ้
เอาไปหมดแล้ว
แล้วแล้ว แล้วนี่มีไหมแบบนั้นน่ะ
เหลือแต่แต้มหน่อยๆจุดๆก็คือ400เหมือนเดิม
อ่าอยู่ตรงไหน
ยังได้ แต่มันไม่ใหญ่นะ
อ่าขอดูหน่อยไป
ไม่ใหญ่ ได้หงเหินมียัง
หงยัง
หงเหินสนใจไหม เดี๋ยวงัดออกจากต้นแม่ให้ก็ได้นะมีเยอะอยู่
มันต้น
หงเหิน
เอาไว้ก่อนดีกว่าเอาตัวเอาจะไปดูชายชนดีกว่า
แกอยากได้เศียรพญานาค
เหรอ อ๋อ
อันนี้หายาก หนุมานเชิญธงนี่หายากมาก นานๆจะเห็น
แต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่มีใช่ไหม
มีผ่าไว้9ตอนนั้นมาในนามชื่ออื่นแต่ว่าพอมากัดสีใบนี้ออกปุ๊บโอ้ยมันหนุมานเชิญธงจริงๆเลย
รู้เลย อืม
ไปไหนมั่งก็ไม่รู้เขาเอาไปเยอะ เขาชอบ
มันก็สวยอีกคนละแบบเนาะดูอะ
สวย ค่ะแต่มันเบบีไง
ขึ้นมา
ก็ผ่าไว้
แล้วถ้าเกากัดจริงๆมันก็จะเป็นตัวเหมือน
ชมพูหมดเลยค่ะ
ชมพูหมดเลย
ชมพูแล้วข้างๆก็จะเป็นสร้อยเพชรเหมือนเพชรเนี่ย
โอ้
ตอนที่หนุมานเชิญธงแต่งตัวแบบไหนก็อย่างนั้นเลย
อ๋อ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นสีวีรัมเขียว
อืม เดี๋ยวจะไปดู ชายชน
เดี๋ยว
ไปดูชายอะไร
เสีย
เสียน
นไอ้ พญานาค
อืม
อันนี้เป็นสีวีรัม สีวีรัมแบบผ้า
เนี่ย ผ้าไหมเนาะนี่
เส้น อันนี้แดง
นี่อย่างสวยอันนี้แดง
อันนั้นออกเป็นแบบเขียว
อันนั้นออกเขียวเนาะ
เพราะว่าพวกนี้เขาสมบุกสมบันอยู่กับแดดกระลม
เออเขาทนเนาะเขาทนเนาะ
ปล่อยไว้อย่างนี้เลย
แต่ตัวอื่นต้องเข้าตู้หมด
ทนค่ะ ก็เข้าได้นี่ตัวนี้สวย ถ้าอาจารย์ชอบ
อันนั้นเขียวใช่ไหมคะ
อันพลอาสาออกศึก สวยมาก ขุนพลนี่จะสวยมาก ไปดูสีใกล้ๆเขาสิเหมือนผ้าไหมแบบมัดหมี่
อืม คุณพลอาสาเออสวยอะ
ชัดเลย แต่ถ้าเป็นฟอร์มกอมจะสวยนี่แยกออกค่ะเพราะว่าเขาต้องการหลายคน
อืม
เป็นไงสบายดีเมื่อกี้เรียกหา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เขายากเนี่ย
คุณพลอาสาออกศึก
ยังมีชีวิตอยู่เว้ย
ไอ้หงเหินเป็นยัง
อืม หงเหิน
ถ้าพ่อบ้านอยู่เขาจะไม่รู้ชื่อนะอาจารย์
อืม ค่ะ
เขาไม่รู้สักต้นเลย
นี่เดี๋ยวติดชื่อไว้อยู่
ใช่เลย จะค่ำได้แล้วนะ
ไป เขาดูชายชนก่อน
ทำพวง
โอ้โห ชายชนอันนั้นแม่เหรอ
นี่แม่ชายชนที่ว่าเอาไปผ่านะคะ
อือหือ
นี่คือสิริพรถ้าชายชนผ่าออกมาแดงอย่างนี้คือสิริพร
ไหนคะ
นี่ไงสิริพร
เนี่ย
อ๋อ
นี่คือนายจันหนวดเขี้ยวแล้วก็ใน
มัน เขาเรียกอะไรนะเขาเพี้ยนเหรอ
ทองเหม็นอันนี้เป็นตับวีรชนฮะ
เขาเพี้ยนเหรอ
มันแผงมันแผง
แผง
ใช่
อ๋อถ้าแดงอย่างนี้เป็นสิริพร
อันนี้ก็เป็นหนุมานกองถนนนี่คือเขากัดแล้วนะคะมีอยู่3ต้นอันนี้คือสวยล้นฟ้าไก่ทองประเสริฐ
โอ้สวย หนุมาน อันนี้แม่
อันนี้ก็คือสุโขทัย
หมดเลย นายจัน
ตะละแม่กุสุมา
หนวดเขี้ยว
ค่ะ
อ๋อ โอ้โห
ก็ศรีธนญชัยพอดีเขาปล่อยใบเหลือใบเดียวเอง
ไหนดูหน้าตาสีถนนชัยหน่อย
ศรีธนญชัยยังไม่กัดเลยค่ะ ยังไม่กัด อันนี้ก็ขายนะคะนี่อยู่350
คืออะไรคะ
เป็นนางพลิ้ว
อ๋อนางพิ้ว
แต่ดูเหมือนมันจะเป็น <laughs> พระรามหรือเปล่า
นี่ไงขุมทองที่เราสงสัยว่า
มันเป็น
เหมือน
ไทยนิยมไหมหรือเป็น
อะไรนะ อะไรนะ จุดจุดจุดอะสตรอเบอรี่ ลายคล้ายๆ
สตรอเบอรี่
เออ
แต่ว่ามันเป็นขุมทอง
ขุมทอง
อันนี้คือปราสาททองอันนี้คือเอกราช แล้วก็ไก่อมรินทร์ อันนั้นไก่ราชาวดีอันนู้นเป็นไก่เศรษฐี
ไก่แก้วตัวงามเนาะอันนั้น
ไก่แก้วตัวงามนู่นไก่เศรษฐีแต่มันจะเหมือนกันนะสามไก่คือไก่อมรินทร์
ราชาวดี รวยล้นฟ้า นี่ไงอันนี้ของไทยเนาะรวยโอ้ย
ไก่อมรินทร์
เนาะ
ค่ะ
ของไทยเนาะรวยล้นฟ้าตัวนี้
ใช่รวยล้นฟ้าแต่มันมีสองสีนู่นไง
บางอันหนูเห็น เป็นแดงๆเนาะ
นั่นไงแดง
ไหนคะ
ยังไงนี่
อ๋อ
รวยล้นฟ้ามีสองฉบับ
อันนี้ก็ของไทยเหมือนกันเนาะ
ใช่
เขียวขาว
แต่อันนั้นไม่รู้มันฉบับอะไรก็ไม่รู้นะมันทำไมออกมาสีนั้นเขาก็มาในนามรวยล้นฟ้า
นี่เนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้แดง
แล้วมาดูตู้นี้ค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะที่รับชมจนจบคลิปนะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไปนะคะเราจะมีบอนสีสวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ คลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราจะลงเบอร์โทรไว้ที่ด้านล่างคลิปนะคะถ้าสนใจติดต่อเจ้าของร้านได้เลยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ